สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ วันนี้ วันที่30 กันยายนครับพี่น้อง 2567 ครับ พรุ่งนี้รวยครับพี่น้องมื้ออื่นรวยนะพี่น้องพรุ่งนี้รวยนะครับ พี่น้องพากัน ได้เลขตัวไหนเนาะครับงวดนี้ครับงวดวันที่1ตุลาคม 2567 ครับงวดนี้พี่น้องพากันซื้อเลขตัวใดครับนี่ เมื่อคืนเฮาคุยกันเฮาไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ครับมีพี่น้องเขามาคอมเมนต์หลาย หลายเลยครับเมื่อคืนนี้ครับ บ่สิเป็นเลข0660นะครับเลขอีหลาเว้าอยู่งานบขส3นะครับไทยอีหลาน้ำหนักถึง60อีหลาจังสีรถนี่ครับที่มาของเลข60ครับพี่น้องนี่ แล้วก็ หลายหม่องหลายบอนพี่น้องเพิ่นทักทายเข้ามาหรือคอมเมนต์เข้ามาหาเมื่อคืนนี้ครับ ที่เฮาไลฟ์สดไปเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องหลายหลาย กระซิบว่าหลายโตปานใดเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมา ไลฟ์สด คุยกันกับพี่น้องใหม่นะครับสำหรับของคืนนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยว อย่าลืมอย่าชมอย่าพลาดนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราจะรอ แอดมินต้นแคเฮา มาไลฟ์สดนำกันพี่น้องเนี่ยเข้าไปเบิ่งบรรยากาศกันครับบรรยากาศของพี่น้องที่เพิ่น มา ไหว้นะครับ มาไหว้ตอนนี้เฮาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นครับพี่น้องเฮาไปเบิ่ง โดยรอบนะครับว่าพี่น้องเพิ่นเขามาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่ ได้เลขตัวใดหลายบ่นะครับส่วนมากแล้วเลขตัวใดเพิ่นขายดีมันดังนะครับพี่น้องเฮาไปรับไปชมกันนะพี่น้องไป ป้าสวัสดีครับมึง น
สวัสดีครี่ับแฟนคลับต้นแฟนคลับ
อันนี้
FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม
โอ้
ซัมมี่ครับ ฝากแผงด้วยนะครับผม
ป้าไก่เบิดไปนี่
ใกล้แล้วครับเนี่ยเหลือชุดเดียวครับผม
ป้ามาขายดีแถเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งครับแผงข้างๆนี่ครับพี่น้องเบิ่งอาหยะครับพี่น้องนี่แผงของไอ้คุณแม่ครับคุณแม่เพนลอตเตอรี่แล้วก็
รางวัลท้าย รางวัลท้ายแผงครับผม
แผงคุณพี่เจพัดเงินล้านครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย แปลกมากวันนี้แผงนี้ขายดีมากเลยครับนี่ เป็นยังไงครับงวดนี้
หมดแล้วเลย
ก็
จะหมดแล้วเป็นยังไง
เหลือแผงเดียวครับผมเนี่ยเหลือแผงเดียวครับผม
อะ เหลือชุดสุดท้าย
ครับ อะไรเขาเรียกอะไรนะ โชคท้ายแผงครับเหลือชุดเดียว
โชคท้ายแผงชุดสุดท้ายเลยโอ้
คุณลูกค้าคนใดสนใจทักเลยครับ700 บาทนะครับแผงนี้แผงเดียวเหลือชุดเดียวครับแผงนี้แผงเดียวพอนะ
นี่ <laughs> เหลือชุดเดียวโอ้
เหลือชุดเดียวครับ
มาขายดีแท้ใส่วิชายังไปขายก่อนดิ
วิชาเลาะครับ
ฮะ
วิชาเนี่ยก็ ฮอนด้าพาไปครับ
อ๋อหน้าพาไป เลาะขายอย่างเดียวเนาะ
ครับ บรินั่งครับคือกับมานั่งกับที่มานั่งเด่นน้ำมู
อ๋อ
พี่พับอันนี้ 50ป่ะ
น้ำกรดครับ
อ๋อนี่ลูกค้ามา
50อะไรคือ 50
งวดนี้ได้ลง
50
ลงเลย
50อ่ะ
ลงหลายไหมงวดเนี้ย
โอ้
เมื่อนี้
มีสิ
50 กับ 51
ร่วมๆเป็นกันแบบ400ใบครับ
เว้นแต่เป็นชุดเว้นแต่เป็นชุด
อ๋อ 400 ใบแต่ละงวดแมันบ่ครับ
400
ใบ
แต่ละงวดเนาะ
ครับ
อ๋อ
เอาเป็นชุดแล้วก็ รวยนี่นะ
ขายลอตเตอรี่นี่มาจากปีละพี่แซมขายมากี่ปีละ
50 51
ประมาณ5 หรือ 6 ปีตั้งแต่ออกงานจากเซ็นทรัลครับผม
มีแต่ 05 เอาไหม
ออกจากงาน
ครับ
เดี๋ยวเอาติด
อ๋อ
ขายลอตเตอรี่
แชทผมก่อนครับ
นะ
เลยครับผม
อืม
มาเลยก่อน
แต่สี่หา6 ปีแล้ว
ครับ
ขายมา5-6 ปีแล้วงวดนี้เลขใดดังครับงวดนี้พี่แซมครับ
ก่อน 39 38ดังมากครับผมไปที่ไหนเขาถามหาตลอดเลยสองตัวนี้ไม่รู้มาดังมาจากไหนครับผม
งวดนี้บ่
ครับผม
โอ้ไม่รู้ว่าใต้ดินสิอันไปเด้อพี่น้องเด้อใต้ดินจะอั้นหรือยังนะครับ อันนี้คือ
บ่เหลือหรอกครับพี่ผม <laughs> บ่เหลือดังแย่งมานะดังจนทนไปปรีทั่วขอนแก่นนรด
<laughs> เออ ม
ตึ้งีตึ้งเลย
ดังตึมๆมันบ่
นะครับ
เออ
ทั่วขอนแก่นเลยครับไปมุมใดก็38
เออ
39มีบ่
มันดังมาจากไหนงวดนี้
8 โอ้39เนี่ยพอดูนะ
เออ
ดาราอะไรนะ
พี่อะไรนะ
พี่พัชชื่ออะไรนะ
อ๋อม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 อร่รคพันธ์
นี นี่คุณเจพัดบอกว่า
นี่ครับ
พี่อ๋อมอรรคพันธ์อายุเท่าไหร่นะ
อายุ 39
39ครับ
เมื่อวานเจพัดเป็นบอกแล้วพี่น้อง3993ถ้าออกตัวนี้มาก็คือ
รวย
<laughs> รวย <laughs> ไม่รู้ว่าใต้ดินเราจะอั้นไว้นะพี่น้องนี่ไอ้ใต้ดินเขาอั้นไปนะครับพี่น้อง อันนี้คือเป็นบรรยากาศที่เขาไหนมาถามข่าวพี่น้องที่เพิ่นมาขายลอตเตอรี่อยู่นี่แหละครับ อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อ
ศาลหลักเมือง
หลักเมืองขอนแก่นเนาะครับ มาขายพี่แซมมาขายทุกงวดไหมครับ
มาทุกงวดครับแต่ว่าช่วงนี้จะไม่ได้มาทุกงวดเพราะว่า ไม่อยากเข้ามากวน พี่ๆเขาเพราะว่า ไปเดินเลาะขายดีกว่าครับ
มาขายที่นี่ทุกงวดอยู่เนาะ
ไปเลาะ ก็มาทุกวันครับก็มาทุกวันอย่างเงี้ยครับจะมา
เอ่อ
ช่วงนี้ตลอดครับ
พรุ่งนี้มาขายไหมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ถ้าแผงนี้ถ้า
นี่ ครับพี่น้อง
ที่ไม่บอกว่าจะมาเอาชุดนี้ให้หมดครับผม
มันขายดีครับพี่น้อง มันขายดีครับพี่น้องมันเหลืออยู่ชุดสุดท้ายนะครับ
ไปเลาะ
เหลือเลขอะไรอ่ะ
ชุดสุดท้ายเหลือเลขอะไรเนี่ยเผื่อมีรางวัลเลขอะไร
868ครับผม
ฮะ
โอ้868เลขสวยมาก
ใช่เปล่าวะ
เออ
8868
อ๋อถ้าออกนี่คือ
30 ล้านครับผม
เป็นรางวัล30 ล้าน
ไปดึงมาใหม่เหรอ
เออ นี
10 ชุดครับวันนี้
่ อันนี้
11 ชุดกับ4 ใบครับ
นี่ความรู้สึกจากคุณแผงคุณพี่แซมมี่กับพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืม
ครับผม
ทักทายกันได้นะครับทักทายพี่
งานครับพัดได้ครับผม
แซมมี่นะครับงวดนี้นะครับเพิ่นขายสิเบิร์ดแล้วครับเพิ่นขายเก่งดีครับพี่น้องขายเก่งมากเลย
มีงวดนี้แหละครับผม
เดี๋ ยวเราไปถามร้านข้างๆก่อนร้านเจพัดนี่วันนี้เป็นยังไงบ้างอาการตั้งแต่เมื่อวานเป็นยังไงครับเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้าง
เมื่อวานนี้ สุดยอด ขนาดว่าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยขายยาก
วันนี้วันจันทร์
ปกตินะเสาร์อาทิตย์นะ จะขายได้เยอะนะ แต่ว่าฝืดมากแต่วันนี้ก็โอเคอยู่
วันนี้เป็นวันรองเนาะพรุ่งนี้
วันนี้เป็นวันรองแล้วก็
หวยออก
เมื่อเช้านี้ข้าราชการเกษียณเข้ามาไหว้เจ้าพ่อก็เลยก็พอได้
อ๋อ ก็พอได้อยู่
ใช่ ก็โอเควันนี้โอเคหน่อยก็
แต่วันนี้โอเคหน่อยก็คือไปลุ้นอีกพรุ่งนี้หนึ่งวัน
รู้นี่พรุ่งนี้หนึ่งวันแต่ก็เหลืออีกเยอะอยู่
เหลืออีกเยอะ <laughs> พี่น้องเข้า
<laughs> โอ้ย
มาเป็นกำลังใจให้คุณพี่เจพัฒนะครับร้านเจพัฒเงินล้านครับพี่น้องนี่เดี๋ยวเรามาเป็นกำลังใจให้กันพรุ่งนี้เราจะมาลุ้นกันว่า
สู้สู้
เราจะเอาสีมาทายให้เบิ้งอีกพี่น้องว่าช่วงเวลาสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่น้องเนาะ
สู้สู้ ใช่ ใช่
วันนี้ฝากเลขดังหน่อยครับเจพัฒฝากเลขดังหน่อย
ฝากเลขดังก็เหมือนเดิมละค่ะ3993ดังมาก
ออกตัวนี้มาแม่ค้ารวย
ถ้าออกตัวนี้มาแม่ค้าก็รวยลูกค้าก็รวย
<laughs> นี่ฟังไว้นะพี่น้องออกตัวนี้มาแม่ค้ารวย
<laughs> ใช่แม่ค้าก็รวยลูกค้าก็รวย
ลูกค้าก็รวยครับพี่น้อง
ใช่ รวยด้วยกัน
รวยด้วยกันครับพี่น้องเดี๋ยวขอให้พี่พัดขายหมดไวๆนะครั
สาธุจ้า
บ ขอให้เฮงๆรวยๆพรุ่งนี้รวยครับพี่น้องนี่ตอนนี้เป็นบรรยากาศด้วยครับพี่น้องขอบคุณพี่พัดมากนะครับ
ขอให้เฮงๆ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นเท่าครับอันนี้มีแผงนะครับ เมื่อวานลงคลิปไปเมื่อวานขอบคุณพี่น้องเด้อที่ให้เขามาเบิงนะครับมีคนเบิงประมาณหลายคนอยู่ครับเมื่อวานนี้ครับเรามาตามติดต่อวันนี้ครับว่า เลขตัวไหนเด็ดเลขตัวไหนดังครับพี่น้องเด้อฝากพี่น้องเขามา เหลือเวลาพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะพี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับแวะเข้ามาที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นเท่านะครับนี่นะครับแวะผ่านไปผ่านมาเหลือพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะพี่น้องเด้อ
ถ้าไม่หมดแม่ค้าก็รวยเหมือนเดิม
แม่ค้ารวย
แม่ค้าแผง
<laughs> นี่นะครับพี่น้องเบิ่งครับอาญาครับแผงคุณแม่กับคุณแผงเจพัดครับพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม
เยอะเลย
พอกันไหมคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ